สวัสดีครับญาติธรรม ก็พบกันอีกวาระหนึ่งวันนี้ เป็นวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อาจารย์ปู่จะได้มาแสดงธรรมเป็นคลิปวิดีโอให้ได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ จะแสดงต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วอาจารย์ได้ แสดงเรื่อง สมมุติและสภาวะไร้สมมุติ วันนี้ก็จะพูดเรื่องสมมุติอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสมมุติ ที่จะพูดต่อไปนี้ก็ เป็นเรื่อง ที่เราไม่เข้าใจเราท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติธรรมก็ตามเป็น ปุถุชนปุถุชนธรรมดาก็ตาม ที่หลงยึดถืออยู่ในสมมุตินี้แหละ ก็ทำให้ไปเวียนว่ายตายเกิด กันในวัฏสงสาร อย่างไม่จบไม่สิ้น ทำไมเราถึง ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าการหลงยึดถือในสมมุติก็จะทำให้เกิด ความพอใจไม่พอใจ เกิดความโกรธความโลภความหลง ที่เราคิดว่ามี อยู่จริงๆซึ่งความโกรธความโลภความหลงนั้นมันก็เป็นเรื่องของสมมุติภาษาที่เอาไปให้ค่าอารมณ์ความรู้สึกทางจิต นะครับ ก่อนอื่น คลิปวิดีโอคลิปนี้ท่านทั้งหลายที่ เข้ามา เจอพบเจอแล้วจะรับชมรับฟังถ้าท่าน ไม่ใช่ผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมจริงๆก็ขอให้ท่าน ผ่านไปนะครับอย่าเปิดเข้ามาฟังมาชมเพราะว่าท่านจะฟังไม่เข้าใจจะงง หรือว่าท่านที่ สนใจใฝ่ธรรมเพียงผิวๆเผินๆไม่ปรารถนาที่จะ พ้นเกิดพ้นตายกันจริงๆในชาตินี้อย่างแน่วแน่มั่นคง ท่านก็ไม่ต้อง เปิดเข้ามารับฟัง ท่านก็ผ่านไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ทำให้ท่านฟังไม่เข้าใจ คลิปวิดีโอนี้สำหรับท่านที่มีปัญญา เพื่อจะบรรลุ ธรรมขั้นสูงสุดกันในชาตินี้จริงๆและมีความมั่นคงแน่วแน่ในการที่จะ ตายแล้วไม่เกิดกันอีก ในชาติไหนๆในภพไหนๆนะฮะตายแล้ว ไม่มีที่เกิดก็คือพ้นเกิดพ้นตายกันในชาตินี้ ขอให้บรรลุบรรลุธรรมสูงสุดในชาตินี้ วันนี้จะพูดเรื่อง สมมุติ ก็จะกล่าว เกริ่นมาจากตอนที่แล้วที่บอกว่า สมมุติ นั้นก็คือภาษาที่มนุษย์คิดสร้างขึ้น แล้วมาใช้ตกลงร่วมกันว่าเราจะใช้ คำแบบนี้ แทนความรู้สึกแบบนี้ใช้คำแบบนี้ แทนสิ่งของอันนี้ สมมุตินี่มีเป็นเรื่องของรูปธรรมและนามธรรมแยกเป็นสอง คุณลักษณะ รูปธรรมคือสมมุติที่เอาไป ตั้งชื่อแล้วก็ให้ค่าสิ่งที่เราจับต้องได้มองเห็นได้ เช่นว่า อันนี้ เราเรียกว่าร่ม นะ ที่ทุกคน ที่เป็นคนไทยเรียก ชื่อ ใช้กันอันนี้ก็เรียกว่าเป็นรูปธรรม เช่นว่าต้นไม้ ภูเขาแม่น้ำ คนสัตว์สิ่งของ เหล่านี้คือสมมุติที่เป็นรูปธรรม สมมุติสมมุติที่เป็นนามธรรม ก็จะเป็นสมมุติที่ตั้งชื่อให้ค่า สิ่งที่เป็นความรู้สึกนึกคิด นะที่จับต้องไม่ได้ เช่นว่าสวยงามเล็กใหญ่กว้างไกล นะ รู้สึกดีไม่ดีชอบไม่ชอบ อันนี้เป็นสมมุติที่เป็นนามธรรม ซึ่งสมมุติเหล่านี้แหละที่ เราท่านทั้งหลายติดอยู่ และพ้นไปไม่ได้จากสมมุติยึดถืออยู่ว่ามันมีอยู่จริงๆนี่เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเข้าใจยากนะครับ เช่นยกตัวอย่างอันนี้ อาจารย์อาจจะเรียกว่านี่หมวกก็ได้ เออไปหยิบหมวกมาหน่อยฝนตก เอาหมวกไปสวมสิ เราก็จะงงอ้าวอาจารย์บ้าแล้วนี่เขาเรียกว่าร่ม เห็นไหมสมมุติ ที่ตกลงกันเรียกว่าร่มแต่สมมุตินั้นน่ะมันไม่ได้มีอยู่จริง มันไม่ได้เป็นจริงเป็นจังไม่ได้มีอยู่ เราใช้คำไหนมาเรียกแทนนี้ก็ได้ เพราะอะไร เพราะตัวนี้ถือว่าเราเรียกว่าร่มเนี่ย สิ่งที่เราสัมผัสอยู่เนี้ย เขาก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้ไปเขียนชื่อไว้ด้วยว่านี่คือร่มเขาไม่ได้บอก เราจะเรียกว่าหมวกก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เราพูดเรียกนี่มันคือภาษาที่เรามา ตั้งชื่อแล้วเรียกให้ค่าแค่นั้นเองตัวมันเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้บอกว่าคืออะไร คำว่าร่มมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ปากของเรา ปากนั้นมาจากไหนมาจากความคิด เออโทษ ร่มนั้นมาจากไหนมาจากความคิด ที่ คิดขึ้นมาตามสัญญาความจำที่เราจำไว้ว่านี่คือร่ม แล้วพูดออกมาเรียกออกมา ก็นี่ก็จะเป็นร่ม อันนี้อาจารย์เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าร่มได้ไหมนี่ก็เรียกว่าร่มก็ได้ เออนี่เรียกว่าร่มก็ได้ แต่คนทั่วไปก็บอกอันนี้หมวกอาจารย์บ้าแล้วนี่ก็เรียกว่าหมวก หยิบหมวกมาหน่อยเอามาสวม อย่างนี้เรียกว่าสวม เห็นไหม หมวก ร่ม อยู่ที่ไหน อยู่ที่ปากของเราอยู่ที่เสียง เมื่อเราเปล่งเป็นเสียงออกมา ก็เป็นภาษา สมมุติ นะที่ตั้งชื่อสิ่งเหล่านี้ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ คำว่าหมวกไม่ใช่อยู่ที่ตรงนี้ อันนี้เขียนไว้ไหมว่าหมวกไม่ได้เขียน มันอยู่ที่ความคิด ความคิดที่จิตคิดขึ้นมา คิดแล้ว พูดมาทางปาก แต่เราบอกว่าไม่คิดก็รู้ว่าเป็นหมวก ไม่พูดก็รู้ว่าเป็นหมวก นั่นมันเป็นความจำที่จำไว้คือเราเห็นปุ๊บเนี่ยด้วยความจำที่เรารู้ว่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเราก็จำไว้ว่านี่เรียกว่าหมวก อ่าจำอยู่ในจิต แล้วพอเห็นปั๊บ ไอ้ความคิดที่นำความจำขึ้นมาเนี่ยมันจะเร็วมากมันก็รู้ทันทีว่านี่คือหมวก นะตามสมมุติที่เราจำไว้ นะสมมุติภาษาที่เราจดจำไว้เราจำไว้เยอะมากทุกๆคนที่เกิดมานี้ จำสมมุติภาษานี้ตั้งแต่เกิดเอากันชาตินี้นะตั้งแต่เกิด พ่อแม่สอนว่านี่คือจมูกนี่คือตานี่คือหูนี่คือผมนะ นี่คือมือ นี่คือแขน ก็จำไว้และนี่คืออะไรนี่คือต้นไม้ นั่นคือแดด ทุกๆอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอน ให้เด็กจำไว้ตั้งแต่เล็กๆเราก็จำไว้ว่าอาสิ่งนี้สิ่งนั้นคืออะไร นี่แหละเขาเรียกว่าสมมุติภาษาที่เราจำไว้ ภาษาที่มาบัญญัติให้ค่าสิ่งต่างๆ ที่เราสัมผัสเห็นทางตา หรือว่า ได้ยินทางหูสัมผัสทางมือ ได้รสทางลิ้นได้กลิ่นทางจมูกก็ตั้งชื่อไว้หมด เช่นเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ ก็เรียกว่าเสียงไก่ขันเห็นไหม เป็นสมมุติภาษาที่ตั้งชื่อแทนเสียงทั้งๆที่เสียงนั้นน่ะ คำว่าเสียงก็สมมุติ เป็นแค่เสียง สักแต่ว่าอย่างนั้น แต่ เมื่อเราสมมุติเรียกกันว่าไอ้เสียงแบบเนี้ยคือเสียงไก่ขัน ทุกคนก็ยอมรับร่วมกันว่า อันนี้แหละคือเสียงไก่ขันเมื่อเราพูดว่าเสียงไก่ขัน คำว่าเสียงไก่ขันมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ปากของเราใช่ไหม แต่ที่ได้ยินที่หูนั่นน่ะ มันเป็น แค่ พลังงานเสียงที่มากระทบที่หูแต่คำว่าเสียงนี่ก็สมมุติอีกนะ แต่มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่เรียกว่าเสียงมากระทบ แต่คำว่าไก่ขันนั้นไม่มีอยู่ในเสียงนี้ เสียงไก่ขันเนี่ยไม่มี มันมีแค่กระทบ นะ เสียงไก่ขันเป็นภาษาที่ปากพูดออกไป พูดมาจากไหนมาจากความคิดที่จำไว้เขาเรียกสัญญา จำไว้ว่าถ้าเสียงแบบนี้นะเป็นเสียงไก่นะ ถ้าเสียงเก๊กๆนั่นเป็นเสียงนกนะ นี่คือสมมุติภาษาที่เราจำไว้ทั้งสิ้น และสมมุติภาษาเหล่านี้ที่เรายึดถืออยู่ว่าไอ้นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คือเสียงไก่นี่คือเสียงนก ก็แก๊กก็แก๊กเสียงน้ำไหล นะ นั่นเสียงอึ่งอ่างนี่เสียงคางคก คำว่าอึ่งอ่างคางคกเสียงไก่เสียงนกเสียงน้ำ นี่เป็นสมมุติภาษาทั้งสิ้นแล้วเราก็ติดอยู่ในคำนี้คำเหล่านี้ ซึ่ง ภาษาที่เป็นคำเหล่านี้มันไม่ได้มีอยู่พูดปั๊บจบเลยพูดปั๊บจบเลยนี่ไก่ขันอยู่แต่เมื่อเราพูดว่านั่นคือไก่ขันเสียงไก่ภาษาที่พูดแล้วก็จบไปแล้วไม่มีละ แต่ที่เรายึดยึดไอ้ภาษาที่พูดนี่แหละ เราชี้ไปว่านั่นคือเสียงไก่ แต่ที่กระทบที่หูเนี่ยมันไม่ใช่คนละเรื่องกัน เป็นแค่ สิ่งที่จิตเข้าไปรู้รู้ทางไหนรู้ทางหู รู้เสียงทางหูคำว่าเสียงนี่ก็สมมุตินะ บัญญัติไว้ว่านั่นแบบนี้คือเสียงหูก็ไม่ใช่หูก็คือว่าเป็นสิ่งที่สมมุติเรียกว่าหู จิตสัมผัสรับรู้ทางหูเสียงนั้นสัมผัสเข้ามารู้ สมมุติ บัญญัติให้ค่าว่าเสียงแบบนี้เรียกว่าเสียงไก่ นะเสียงแบบนี้เรียกว่าเสียงนก เหล่านี้นี่แหละสมมุติ สมมุติภาษาที่เราติดกันอยู่ ซึ่งมันเนียนมาก ทุกๆวัน ทุกๆขณะเราหลงไป ยึดถือและเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงๆและใช้งานและเป็นจริง นี่คือความหลงผิด เขาเรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ เข้าใจผิด ไม่ได้เห็นถูกต้องว่า สัจธรรมความจริงคืออะไร ความจริงก็คือว่าเป็นสักแต่ว่าอะไรบางอย่างสัมผัสทางหูเข้ามาให้รับรู้ แค่นั้นเอง อย่างของที่อาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยอันนี้ อ่าอันนี้อันนี้อาจารย์เรียกว่าเรียกว่าไขควงก็ได้นะเนี่ยไขควง เรียกว่าบ้าแล้วอาจารย์นี่ก็เรียกว่าค้อน นี่อันนี้ไขควงอันนี้นี่ นี่ไขควงนี่เรียกว่าค้อนก็ได้ไม่ต้องเรียกไขควงก็ได้นี่ค้อนก็ได้ เพราะอะไรสมมุติเรียกอะไรก็ได้ นะจะเรียกว่ามะม่วงก็ได้นี่ คือ เราเอาภาษาไป สวมทับยัดใส่ไว้เนี่ยว่าคือนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะ ซึ่ง คำพูดที่เป็นสมมุตินั้นน่ะมันเป็นลมปากเฉยๆมันไม่ได้มีอยู่จริงๆจังๆมันเป็นลมปาก พูดแล้วก็จบไปแล้วในตัวมันเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่ได้เขียนอันนี้ไม่ได้เขียนว่าค้อนนะ เออ นี่ก็ไม่ได้เขียนว่าไขควงแล้วตัวเขาเองเนี่ยที่จับอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาคือไขควง แต่ว่าทุกคนก็เอามาตั้งค่า ให้ให้ค่าเรียกชื่อไว้ว่านี่คือสิ่งนี้นะ นี่คือร่ม อ้าวฝนตกก็ร่มมากลางหน่อย ถ้าเราบอกเอาฝนตกก็ไขควงมาหน่อยสิ ก็ได้ นะถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งบอกเรียกนี่ไขควงนี่อย่างเนี้ยร่มเนี่ยคนไทยพูดแต่ถ้าเป็นคน ชาวต่างชาติพูดก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมฝรั่งเรียกอย่างหนึ่งญี่ปุ่นเรียกอย่างหนึ่ง นี่เป็นเห็นไหม สิ่งสมมุติ เรียกอะไรก็ได้ เนี่ยง่ายๆเลยอ่ะถ้าว่าภาษาต่าง ชาติกับคนไทยก็เรียกไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่ง เหล่านี้เราเรียก ว่าไขควงก็ได้อันนี้อาจารย์เรียกไขควงก็ได้ ไม่ต้องเรียกว่าร่มแต่เราคิดว่าเอออาจารย์บ้านเขาเรียกว่าร่มนะ ร่มก็ร่ม แต่คำว่าร่มมันอยู่ที่ปากเป็นลมปากพูดแล้วจบไปเลย นี่แหละเราไปยึดลมปาก เรื่องนี้นะ เราอาจจะพอทำใจได้ว่าโอเค เรียกว่าไขควงก็ได้ อันนี้เรียกว่าร่มก็ได้ไม่เป็นไรไม่ถือไม่ว่ากันไม่ไม่เครียดไม่โกรธไม่อึดอัดขัดข้อง แต่สมมุติที่มันเราหนักอกหนักใจและอึดอัดขัดข้องมากคืออะไร คือสมมุติที่เป็นนามธรรม เช่นว่า อ่า เช้ามา คุณสมชายเดินไป เพราะคุณสมชายนี่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เดินไป เข้าไปในร้านอาหาร แล้วเด็กเรียกโอ้สวัสดีครับท่าน โอ้วันนี้ท่านจะรับประทานอะไรครับ เชิญครับเชิญนั่งครับท่านอ่าคุณสมชายก็โอ้โหรู้สึกว่าฉัน สมฐานะสมศักดิ์ศรีหน่อย แต่ถ้าคุณสมชายเดินเข้าไป เด็กในร้านอาหารเรียก อ่า สวัสดีไอ้สมชายเป็นไงมาทำอะไรเหรอวันนี้ โอ้วันนี้ดูหน้าตาซีดเซียว โอ้ นี่ฉันเป็นถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นี่ในจังหวัดนี่คนนับถือแกเรียกไอ้เลยเนี่ยความรู้สึกในใจก็จะกระทบทันทีใช่ไหม ไม่ถูกใจไม่พอใจทันทีนี่เห็นไหมภาษาสองอย่าง ภาษา เรียกว่าไอ้กับท่านเนี่ยเราก็แบ่งแยกและให้ค่าแล้ว สมมุติที่เป็นนามธรรมพวกนี้แหละ ที่กระทบมาก ถ้าเราพูดชม โอ้ สวัสดีท่านผู้เจริญดูท่าน แจ่มใสมีความสุขสมบูรณ์ดีนะครับวันนี้ แหมดูผ่องใส คงจะร่ำรวย มีมีเงินมีทองนะช่วงนี้การงานมั่นคงดีอืมรู้สึกว่าแหมและจะดีไม่ดีฉันก็รู้สึกภูมิใจแล้วแต่ว่า เฮ้ยเป็นไงไอ้ห่า ดูหน้าตามืด ซีดเซียวนะไอ้หวยแดกหรือไงเนี่ย ธุรกิจเจ๊งหรือไงวันนี้ โอ้เมียทิ้งเหรอ ไอ้เหี้ยดูแล้วมัน น่าเตงจริงแกนี่ เห็นไหมพอพูดแบบนี้โอ้โหไม่ถูกใจแล้ว กัดเคือง นี่เรียกว่ากระทบอารมณ์ ภาษาสองแบบที่พูดออกไป คำหนึ่งชมคำหนึ่งด่าเห็นไหมคำด่าเราไม่ชอบเราใช้เราว่านี่คือด่า ให้ค่าว่านั่นคือคำด่าคำหยาบไม่ชอบ แต่ถ้าคำหนึ่ง รู้สึกชื่นชมคำว่าท่านคำว่า ร่ำรวยสมบูรณ์สดชื่นดูดี อันนั้นเราชอบ เห็นไหมภาษามีอิทธิพลทั้ง ที่ไปให้ค่าว่าแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดี แบบนี้ดูหยาบคาย แบบนี้ พูด สุภาพ ถ้าเรียกว่าท่านสุภาพถ้าเรียกว่าไอ้หยาบคาย นะ ถ้าเรียกว่าคุณ สุภาพ เห็นไหม นี่คือการให้ค่าในสมมุติที่เรายึดถืออยู่และไอ้เนี่ยเรื่องพวกนี้นะ เราติดกันมาก ถ้าใครมานินทาว่าเข้าหูเปรี้ยงกันมา ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้คนนี้มันไม่ดีคนนั้นใหญ่คนนี้ทำไม่โน่นไอ้นี่โอ้โห ขัดเคืองไม่พอใจลุกเป็นไฟเลย แต่โอ้คุณนายสมศรีแหม คุณนาย ท่านดีนะเก่งนะอย่างนี้นะ โอ้ยดูท่านผ่องใสนะแหมหน้าตาสดชื่นผ่องใส โอ้รู้สึกดี ดูท่านอิ่มบุญนะ แม่บารมีเปล่งปลั่ง นะฮะพูดอย่างนี้โอ้รู้สึกดีภูมิใจเห็นไหมกระทบ ทางด้าน พอใจ แล้วไอ้ยายสมศรี โอ้ ไม่ได้เข้าท่าในเรื่องเลยยายคนนี้นี่ อะไรนี่ นี่ถ้าทางจะหวยแดกเนี่ย ดูซื่อซึมมาเชียว วันนี้หน้าแห้งแห้งหน้าแห้งหน้าเหี่ยว เห็นไหมพอพูดอย่างนี้ก็รู้สึกว่า ขัดเคืองแล้ว ไม่พอใจ กระทบทางด้านความไม่พอใจ นี่คือภาษาสมมุติ ที่เป็นนามธรรมให้ค่า ความรู้สึก ความสุขความทุกข์ นะดีใจเสียใจ สดชื่นสมหวัง พวกนี้เป็นนามธรรมทั้งสิ้น อะไรที่เป็นความรู้สึกนึกคิดเนี่ยก็เรียกว่านามธรรม ถ้าภาษาสมมุติเหล่านี้เรามาใช้ แล้วไปพูดกับ ฝั่งตรงข้าม ก็จะเกิดการกระทบ กระทบมาที่ใจทำให้รู้สึกชอบและไม่ชอบ พูด ไพเราะระรื่นหูก็ชอบ พูดหยาบคายภาษา ที่กระด้าง ภาษาที่เป็นภาษาที่เราคิดว่าหยาบเราก็ไม่ชอบเป็นภาษาด่าก็ไม่ชอบ ถ้าภาษาชมนี่ชอบ นี่คืออิทธิพลของภาษาสมมุติที่เราไปยึดถือซึ่ง ภาษาสมมุติเหล่านี้ที่ให้ค่า ในความรู้สึกนั้นเป็นแค่ลมปาก เป็นแค่เสียงพูดออกไปก็หายไปแล้ว มันเหมือนเสียงนกเสียงกา เสียงระฆังเสียงสายลมอ่ะเหมือนกันหมดอันเดียวกันเลย แต่พอเราไปให้ค่าว่าอันนี้เสียงคนเสียงด่าเสียงชม เราก็จะชอบและไม่ชอบ อันนี้เสียงนกนี่เสียงหมาเห่า นั่นเสียงไก่ขันเห็นไหมพอไปให้ค่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แยกแยะไปเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราก็จะมีความพอใจไม่พอใจขึ้นมาเกิดอารมณ์ พอใจก็ยินดีปรีดาไม่พอใจก็โกรธเกลียด เกิดเป็นกิเลสตัณหา นะที่เราคิดว่ามันมีอยู่จริงๆ นะซึ่งเรื่องนี้จะพูดต่อไปว่ากิเลส มีอยู่จริงหรือเปล่าสุขทุกข์มีอยู่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จะพูดให้ท่านฟังแสดงให้ท่านฟังว่า สมมุตินั้น มันไม่ได้มีอยู่ มีแต่สัญลักษณ์ทางภาษา มีแต่ เสียงสัญลักษณ์ทางเสียงที่เปล่งออกไป เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นแค่เสียงเข้าหูกระทบแค่นั้นเอง ไปตั้งชื่อให้ค่าเรียกสิ่งต่างๆเพื่อจะใช้งาน เรียกให้ถูกว่านี่คือหมวกแล้วมาสวมแค่นั้นเอง นะ เรียกอะไรก็ได้เรียกร่มก็ได้เรียกไขควงก็ได้ แต่เพราะเราท่านทั้งหลายไปยึดติดอยู่ใน สมมุติภาษาเหล่านี้แหละ ก็ไปไหนไม่ได้พ้นเกิดพ้นตายไม่ได้ ยึดติดในสมมุติ ก็เกิดอารมณ์ยึดติดในอารมณ์ว่าเป็นสุขเป็นทุกข์เราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกแต่ ถ้าท่านเข้าใจ ในเรื่องสมมุติที่อาจารย์เคยพูดว่าเปิดประตูสามบานเพื่อบรรลุพระนิพพานในชาตินี้บานที่หนึ่งก็คือท่านต้องทำความเข้าใจเรื่องสมมุตินี้ให้ได้ ถ้าท่านทำความเข้าใจเรื่องสมมุติได้ท่านจะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นสักแต่ว่าสิ่งที่ถูกจิตรู้ มันไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่างที่ความคิด คิดไปตามสมมุติบอกว่าสิ่งนั้นคืออะไรไม่ได้เป็นอย่างนั้น สภาพธรรมจริงๆคือสิ่งที่ถูกจิตรู้ สิ่งนี้ ก็คือสิ่งที่ถูกจิตรู้เราจิตรู้สัมผัสทางกายสัมผัสทางตา ก็สักแต่ว่าอย่างนี้ นี่สัมผัสแข็งๆสมมุติว่าแข็งนะ ตาเห็นว่าเป็นสี สีดำสีครีมที่สมมุติไปเรียกว่าดำว่าครีม ก็เป็นสักแต่ว่าจิตไปสัมผัสรับรู้ทางตาและทางกาย สิ่งนี้ สัมผัสรับรู้ทางตาก็คือสิ่งนี้เหมือนกันกับสิ่งนี้เหมือนกัน สักแต่ว่า เนี่ยแข็งแข็ง สัมผัสทางกาย รู้สึก รับรู้แข็งแข็ง สัมผัสทางตาเห็นเป็นสีน้ำเงินที่สมมุติเรียกว่าน้ำเงินสีนี้อาจจะเรียกแดงก็ได้เรียกดำก็ได้ อันนี้สีดำเรียกว่าขาวก็ได้เรียกเหลืองก็ได้ นะแต่ที่ตาไปสัมผัสรับรู้นั้นมันก็คืออะไรบางอย่างที่ตาไปกระทบ สัมผัสเพราะแสงมันสะท้อนเข้าตาแล้วกระทบ แค่นั้นเอง มันไม่ได้ คำว่าร่มมันไม่ได้มีอยู่ ตรงนี้ ตรงที่สัมผัสนี้มันไม่ใช่ร่มนี่มันไม่ใช่ร่ม นี่มันไม่ใช่ร่ม นี่ก็ไม่ใช่ค้อนค้อนไม่ได้มีอยู่ นี่ก็ไม่ใช่ร่มและร่มไม่ได้มีอยู่ มันมีอยู่ที่ลมปากพูดแป๊บมันก็หายไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ถ้าท่านเข้าใจได้ ท่านก็จะเห็นสภาพธรรม แต่ถ้า บางท่านที่ไม่เข้าใจก็จะยากมากถ้าผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะ เพราะท่านจะติดอยู่ในสมมุติว่านี่คือร่มร่มร่มมีอยู่ นะ หมวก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 มีอยู่ หมวกอยู่ที่ปากร่มอยู่ที่ปากเป็นลมปากพูดแล้วดับไปแล้ว แต่เมื่อเราจะใช้งานแล้วก็มาพูดเรียกนะ อันนี้มันเป็นแค่ สิ่งที่ถูกจิตรู้ มันไม่ใช่ร่ม อะไรก็ไม่รู้เป็นสักวธาตุก็สมมุตินะใช้คำว่าสักวธาตุ สักแต่ว่าเป็นธาตุก็สมมุติคำว่าธาตุก็สมมุติ อะไรก็ไม่รู้ก็สมมุติที่ใช้เรียกมันเรียกไม่อะไรไม่ได้ สภาวธรรมที่แท้จริงคือมันไม่มีอะไรเรียกไม่มีคำพูด ไม่มีภาษา เพียงสัมผัสรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและรู้สึกนึกคิดทางใจ มันไม่มีชื่อเรียกอะไรทั้งสิ้น สภาวะธรรม ที่มีอยู่แท้จริงก็คือการสัมผัสรับรู้ของจิต จิตสัมผัสรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และความนึกคิดทางใจ นี่พูดนี่คือภาษาไป ยกตัวอย่างนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เห็นนั้นมันเป็นอันเดียวกันหมดแหละ แม้แต่ตัวตนคนเราเขาเนี่ยตัวเราตัวเขาก็คืออันเดียวกัน ต้นไม้ นี่ใบไม้นี่คือมันอันเดียวกันหมด สิ่งที่ ไม่เที่ยง อะไรที่จิตไปสัมผัสรับรู้ภายนอกทั้งตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย สักแต่ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นและสิ่งนั้นก็ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นของชั่วคราวที่เกิดได้สัมผัสรับรู้แล้วก็ดับไป อยู่ได้ตามกระบวนการที่เขาเป็นอยู่ตามเหตุตามปัจจัย นี่ก็อยู่ชั่วคราวเป็นเหตุตามเหตุตามปัจจัยเดี๋ยวพอ หมดอายุขัยเขาก็เสื่อมสลายไป มันมีอยู่เพราะจิตเราเนี่ยไปให้ค่าว่าสิ่งนี้มีอยู่ ความคิดมันบอกว่านี่คือหมวกมีมีหมวกอยู่ สิ่งเหล่านี้ เป็นกระบวนการธรรมชาติธรรมชาติ รู้ จิตจิตนั้นคือธรรมชาติรู้รู้สิ่งที่ถูกจิตรู้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นนะครับก็เป็นเพียงกระบวนการของธรรมชาติ ธรรมชาติรู้ธรรมชาติสิ่งที่ถูกจิตรู้ และธรรมชาติปรุงแต่ง ธรรมชาติปรุงแต่งนั่นก็คือความคิด ความคิดที่ คิดขึ้นมาให้ค่าไปตามสมมุติ ตั้งชื่อ สิ่งต่างๆตามสมมุติ ความคิดเนี่ยเป็นตัวสร้างเรื่อง เหมือน ในละครสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาว่าเป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่ นะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ให้เราได้รับรู้ มีร่างกายมีคนมีเรามีเขา มีลูกมีแม่มีพ่อมีต้นไม้ภูเขาแม่น้ำ มีสัตว์มีสิ่งต่างๆขึ้นมาเพราะว่า ธรรมชาติความคิดปรุงแต่ง นะให้ค่าขึ้นมา แล้ว เราท่านทั้งหลายก็ ไป ยึดถือในสิ่งที่ความคิดให้ค่าขึ้นมาว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปยึดถือสิ่งเหล่านี้ในสมมุติต่างๆที่ความคิดให้ค่าขึ้นมา แล้วก็เกิดตายเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร เหล่านี้คือ เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นที่ไม่ถูกต้องว่า สมมุติเหล่านั้นมีอยู่จริงๆ สมมุติเหล่านี้ก็คือเพียงสมมุติ สมมุติที่ความคิดให้ค่านั้นเป็นเพียงสมมุติ ไม่ได้มีอยู่ เพราะฉะนั้น เรายึดถือเอาเป็นสารณะอะไรไม่ได้ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็แสดงเรื่องสมมุติ ว่าเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าท่านคงเข้าใจหากยังไม่เข้าใจท่านให้ให้ท่าน ฟังย้อนทวนหลายๆรอบหรือว่าเดี๋ยวอาจารย์จะอัดเป็นเทป เป็นคลิป ต่อต่อไปข้างหน้าอีก เรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้ท่านได้รับฟัง รับชม สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ